อืม
กำนันครับผมกำนันอยู่กับใครครับ
อืม ไม่อยู่ครับ
กำนันอยู่กำนันอยู่กับสาวที่ไหนครับผ
ไม่อยู่ครับ
ม กำนันครับอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหขยันเตะปี๊บปึงปังเลยเหรอโอ้โหกำนันขยันมากเลยกำนันแข็งแรงมากเลยคร
อืม อืมัอืมอืมอืม
บ โอ้ โอ้ถ้าสาวถ้าสาวอุ้มเป็นอย่างนี้เหรอลูกเหรอถ้าสาวอุ้มเป็นอย่างนี้เหรอโชว์พลังเหรอลูก ถ้าคนแก่อุ้มล่ะ คนแก่อุ้มเป็นไง คนแก่อุ้มเป็นไง เป็นอย่างนั้นเหรอคนแก่อุ้มโอ้ถ้าสาวอุ้มล่ะเป็นไงสาวอุ้มอ่าสาวอุ้มเป็นไงสาวอุ้มโอ้อย่างนั้นเหรอโอ้ถ้าสาวอุ้มเป็นอย่างนี้ โอ
ก็จะนั่งอธิบายอยู่เนี่ยนะ
้อ่ะแล้วคนแก่อุ้มล่ะไหนคนแก่อุ้มเป็นยังไง โอ้เป็นอย่างนั้นเหรอโอ้ยกำนันนี่อยู่เป็นนะ กำนันนี่อยู่เป็นนะโอ้
ส่งกินไปกูได้เลย
โอ้